ำไง
ก็เอาเงินไปดาวไว้ก่อน แล้วก็หาผ่อนแล้วก็ไปกู้แบงค์นู่นแบงค์นี่แบงค์ไม่ให้อีก เพราะว่าอายุแค่27ไปกี่แบงค์กี่แบงค์ก็ไม่ให้กู้จนกระทั่งมีแบงค์กสิกรไทย
เอา จ้ะ
ก็ใจดีเห็นว่ามีความมุ่งมั่นก็ให้แต่ให้แบบให้นิดหน่อย แต่ก็ยังดีได้โอกาสได้มา
แล้วคุณ
โอ้โหลูกน้องเนี่ย เขาเรียกว่ามีการทุจริตมีการโกงจนเถ้าแก่เก่าอยู่ไม่ได้เอาอย่างนี้ละกัน
เอา
แล้วผมเข้ามาบริหารปั๊บเข้ามานั่งวันแรกนะ เขาก็มองแล้วไอ้นี่มันจะมาทำอะไรเสร็จแล้วปุ๊บผมเป็นส่วนเกินขององค์กร
เอา
พนักงานลาออกก่อนไปอยู่กับคู่แข่งก่อนเลยว่าทำไมนะทำไมเขาถึงต้องโกงเถ้าแก่เก่าอ๋อเงินเดือนไม่พออะไรได้ไม่พอใช้ ไม่มีคนดูแลไม่มีใครเอาใส่ใจเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ เราก็มาอ่ะงั้นเอาเงินใต้ดินมาไว้บนดินซะ นะครับอ่ะจ่ายเงินเดือนสูงขึ้นนะแต่ขอให้อย่าโกงนะก็เริ่มพัฒนามาพนักงานทุกคนน่ารักเป็นคนดีนิสัยดีสุดท้ายก็ค่อยเปลี่ยนวัฒนธรรมดีขึ้นดีขึ้นใช้เวลาอยู่ประมาณ9ปีครับเพราะฉะนั้นพนักงานที่น่ารักของเราทุกคนเนี่ยแหละเป็นคนทำให้เราเป็นผู้มีบุญคุณกับเราเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้เขาดีพอเราเอาใจให้เขา
แลกกัน
เอาใจให้เขาดูแลเขาดีเขาก็จะดีกับเรา